สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอันปันกับน้องอันดามันมาทำอะไรคะ
มากินข้าวเที่ยงค่ะข้าวเที่ยงจะบ่ายโมงแล้วค่ะ
ข้าวกลางวันนะเออ ทานเที่ยงเราไปซื้อไก่มาทำอะไรเนี่ย เรามีอะไรอุยตำถาดฝีมือแม่เองนะคะตำถาดฝีมือแม่นะคะ
ทำได้นี่คืออะไร
น้องอันดามันกินข้าวกับไก่ทอดโอ้โหกินมือเลยนะคะ ดูกินให้ดูหน่อยใช้มือกินเลยนะคะ ล้างมือยังไม่ดู <laughs> ล้างแล้ว
ยัง
ยังใช่ไหมโอ้ยแอบอะแบบว่ารีบ เพราะมันบ่ายโมงแล้วนะมันหิวมากไม่งั้นอืมใช้มือกินเลยค่ะทุกคนนะคะ ไม่สนใจช้อนคิตตี้แสนสวยนะคะ ช้อนคิตตี้เอาไว้ก่อน ก็มันกินยากใช่ไหมอ่ะ
ก็ไก่จีจี้มันมันจักไม่เยอะ
อ๋อ มันตับไม่ได้อ๋อโอเค โอเค กินค่ะอืมงั้นเดี๋ยวเราขอไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ได้อีกเรื่องไหม